สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Mae Mor Mint นะคะ วันนี้นะคะจะมาเปิดดวงดูกันว่า 3 ราศีใดจะแจ้งเกิด ดังระเบิดระเบ้อมากๆเลยในช่วงนี้เนาะ ดังสุดๆไปเลยนะคะ The Emperor ราศีเมษนะคะ The Moon ราศีมีนเนาะ Justice ราศีตุลนะคะ เขาจะเป็นยังไงบ้างเนาะ ดังในเรื่องอะไรทำยังไงถึงจะดังนะคะ Justice เนาะ เวลาทำอะไรนะคะ จะต้องแบบจริงจังตั้งใจถึงจะประสบความสำเร็จเนาะ การที่ดัง การที่ประสบความสำเร็จมากๆนะไม่ได้มาด้วยโชคช่วย มากมายนะ โชคนะมีส่วน แต่ว่าที่แบบหลักๆเลยคือมาจาก ตัวเรานะคะ ถ้าจริงจังตั้งใจใส่ให้เต็มที่ทำอะไรก็จะได้แบบนั้นเนาะ กว่าที่จะประสบความสำเร็จจะไม่มีอะไรได้มาโดยง่ายนะคะ จะต้องทำแบบจริงจังตั้งใจและถึงจะได้ ถึงจะดี ถึงจะดัง ถึงจะเด่นมากๆเลยนะคะ Three of Pentacles การทำงาน การทำอะไรที่ดังนี้นะคะ จะต้องทำเป็นทีมหรือมีทีม มีหุ้นส่วน มีคนที่คอยช่วยเหลือสนับสนุน และจะดีจะปังนะคะ จะนำมาซึ่งเงินทองนะคะ ความมั่งคั่งร่ำรวย มีเงินมากมากเลยเนาะ อย่างที่บอกว่าไม่มีอะไรได้มาโดยง่ายนะคะ ทุกเรื่องราวจะไม่มีอะไรที่แบบตื่นขึ้นมาปุ๊บทำปั๊บแล้วประสบความสำเร็จเลย จะต้องมีแบบอุปสรรคเล็กๆน้อยๆเข้ามาให้ฟันฝ่าไปถึงจะดี มีเรื่องยุ่งๆเข้ามาให้เรา ทำให้เราพยายามแล้วจะดีจะประสบความสำเร็จสุดท้ายมาไม่มีอะไรขวางทางคุณได้ ไม่มีอะไรขวางทางความเด่นความดังความประสบความสำเร็จของคุณได้ คุณจะดังมากๆเลยเนาะ ความที่ ดังระเบิดระเบ้อของคุณอาจจะเป็นเกี่ยวกับการงานที่คุณทำและจะประสบความสำเร็จที่คุณแบบจริงจังมากๆตั้งใจมากๆฟันฝ่าอุปสรรคไปไม่ย่อท้อมีวินัยทำต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆวันหนึ่งมันจะ ประสบความสำเร็จมันจะดังมากๆนำมาซึ่งแบบความ มั่งคั่งร่ำรวยประสบความสำเร็จ นะคะ อย่างที่บอกจริงๆด้วยมันจะมีแบบ Nine of Wands ขึ้นมา การงานของคุณคือเด่นมาก ดีมาก ปังมาก งานของคุณคือดีเลิศ ดีมากๆ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสูงมากๆเลยเนาะ แล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ ในช่วงนี้เนาะ ก็ให้คุณจริงจังตั้งใจนะคะ กับการทำงานต่อไปเนาะ และจะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ นำมาซึ่งอำนาจเงินทองนะคะ ความมั่งคั่งร่ำรวยเนาะ ขึ้นมาทั้ง The Emperor แล้วก็ King of Pentacles คุณจะนำมาซึ่งเงินทอง ความมั่งคั่งร่ำรวย ความดังของคุณจะมาพร้อมกับเงินทอง แต่ก่อนที่คุณจะดังคุณจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยความจริงจังตั้งใจ มีวินัยทำในทุกๆวัน ทำ สิ่งที่ตัวเองรักตัวเองชื่นชอบ ใส่ความพยายามเข้าไปมากๆ แล้วถึงจะประสบความสำเร็จเนาะ The Fool คุณจะต้องอยู่ใน จุดที่คุณอยากออกไปเสี่ยง อยากออกไปท้าทายอะไรใหม่ๆ ออกไปหาตัวตนว่าจะทำอะไรดีถึงจะดีถึงจะประสบความสำเร็จถึงจะเด่นถึงจะปัง และต้องอยู่ในพื้นฐานของความสบายใจของคุณด้วย พื้นฐานของความชอบของคุณด้วย แล้วคุณจะดีนำมาซึ่งความเด่นดังมากๆเลยนะคะ The Moon เนาะ เวลาคุณทำอะไรให้จริงจังตั้งใจถึงขั้นแบบ หมกมุ่นในเรื่องเรื่องนั้นเลยนะคะ แล้วคุณจะแบบประสบความสำเร็จมากๆเลยเนาะ ดีมากๆนะคะ Six of Swords คุณจะ ดังมากๆ จะดีมากๆ จะเด่นมากๆ ความพยายามของคุณในช่วงที่ผ่านมา จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ ทำให้คุณยิ่งดังมากขึ้น มากขึ้น ทำอะไรก็จะดีจะปังนะคะ จะประสบความสำเร็จมากๆเลยเนาะ แล้วหลังจากนี้จะเพิ่มความดังได้อีกไหม หรือว่า จะพอแค่นี้ จะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ Seven of Swords คุณจะต้องมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จมากกว่านี้ จะต้องมีเกณฑ์การดังปังปุริเย่มากกว่านี้มากขึ้นมากขึ้นในทุกๆวันนะคะ คุณอาจจะต้องมีโปรเจกต์อะไรลับๆที่กำลังซุ่มทำอยู่ แล้วจะประสบความสำเร็จในโปรเจกต์นั้นๆ แอบทำแล้วจะยิ่งดียิ่งปัง เปิดเผยทีหนึ่งนี่คือแบบ เพิ่มความดัง เพิ่มความปังให้คุณมากขึ้นมากขึ้นไปอีกเนาะ The Devil อย่างที่บอกว่าคุณจะต้อง ใส่ความจริงจังตั้งใจความ หมกมุ่นในการทำตัวเองให้ดีให้ดังให้เด่น แล้วมันจะยิ่งดียิ่งเด่นไปเรื่อยๆ จะยิ่ง ประสบความสำเร็จในชีวิตมากๆเลยนะคะ Nine of Swords แล้วก็ยิ่งคุณเด่นคุณดังคุณแบบมีดีแล้วก็ฉายแววออกมาต้องยอมรับว่าต้องมีทั้งคนรักแล้วก็ต้องมีคนทั้งที่ไม่รักหรือไม่ชอบคุณ คุณอย่า เก็บมาใส่ใจในทุกๆเรื่อง อย่าคิดมาก อย่าวิตกกังวลไปสมดทุกเรื่อง เราไม่สามารถเป็นที่รักหรือชื่นชอบของคนทุกๆคนได้ อาจจะมีส่วนมากที่รักเรา แต่ก็อย่าลืมว่าอาจจะต้องมีส่วนน้อย ที่เขาไม่ได้ชื่นชอบเราไปสมดทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เราหันมาสนใจคนที่เขารักเราแล้วก็ทำสิ่งที่ดีๆให้เขาต่อไปนะคะ คนที่ไม่ได้ใส่ใจหรือคนที่แบบคอยจ้องจะจับผิด ในความดังความปังของเราก็ปล่อยเขานะคะ เราทำอะไรไม่ได้เนาะ ก็อย่าใส่ใจในทุกๆเรื่องในทุกๆคนนะคะ เพราะว่าอาจจะมีทั้งคนรักแล้วก็คนที่เขาไม่รักเราเนาะ Page of Swords นะคะ คุณจะมีเกณฑ์การที่ทำอะไรแล้วก็จะยิ่งประสบความสำเร็จ ถ้าคุณทำวันนี้แล้วประสบความสำเร็จแล้ว แล้วดังแล้ว ให้คุณ อย่าหยุดในการทำหรือในการเรียนรู้หรือในการแบบพัฒนาตัวเองอะไรก็ช่างที่คุณทำแล้วคุณประสบความสำเร็จแล้ว อย่าหยุดนิ่ง เพราะว่าถ้าคุณหยุดนิ่งจะมีเกณฑ์การ ที่มีคนอื่นที่เขาทำประสบความสำเร็จได้เหมือนคุณ น้อยกว่าคุณหรือว่ามากกว่าคุณ แล้วเขาถ้าเขาไม่หยุดอ่ะ เขาก็จะทำแบบสำเร็จไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าคุณหยุด คนอื่นอาจจะแซงคุณได้ในสักวันหนึ่ง ให้คุณแบบจริงจังตั้งใจไม่ย่อท้อถึงแม้สำเร็จแล้วก็ทำต่อค่ะ และจะยิ่งดียิ่งดังยิ่งเด่นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ The Sun เนาะ คุณจะเป็นคนที่ สดใสส่องสว่าง มีคนรัก มีคนคอยสนับสนุนคุณมากๆเลยเนาะ แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จ เป็นที่รัก เป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆคนเนาะ เขาอยู่กับคุณแล้วเขาจะรู้สึกว่าดีมากๆ มีความสุข อารมณ์ดีสดใสแจ่มใสอยากอยู่ด้วยมากๆเลยเนาะ ให้คุณทำแบบนี้ต่อไป ให้คุณพยายามต่อไป ในการ ทำสิ่งดีๆมอบให้คนอื่น แล้วคนอื่นก็จะรักจะชื่นชอบคุณแบบนี้ต่อๆไปนะคะ ขอให้คุณนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ ร่ำรวยเงินทอง ดังอยู่แล้วก็ดังเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นไปอีก หรือคนที่ยังไม่ดัง มีเกณฑ์ว่าจะดังมากๆปังสุดๆนะคะ ขอให้คุณดังแล้วก็อย่าหยุดนะคะ ในการพัฒนาตัวเองเนาะ ขอให้คุณไปต่อในทุกๆวันนะคะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ แม่หมอเป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ